สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเป็นหนึ่งทองทานใน Rescue One Thailand รายการที่จะทำให้คุณรู้จักนักดับเพลิงมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณทางบริษัท Dacon Trading ที่ได้ทำการส่งไฟฉาย Pelican นะครับมาให้ทำการรีวิวในวันนี้นะครับ โดยไฟฉายที่ได้ส่งมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟฉายรุ่น 2765 นะครับไฟฉายประเภทคาดศีรษะนะครับ ตัวนี้มีมาตรฐาน IECex นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่ ควบคุมผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ว่าสามารถทำงานในพื้นที่ที่อันตรายทำงานในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการจุดติดการระเบิดการลุกไหม้ได้นะครับนะ มาตรฐาน IECex เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลนะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าไฟฉาย Pelican ที่ได้รับมาตรฐาน IECex นี้เราสามารถใช้ในการดับเพลิงและกู้ภัยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟฉายประเภทนี้นะครับ เนื่องจากว่าไฟฉายเนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่อันตรายนะครับ เราอาจจะเจอกับไอของเชื้อเพลิงนะครับ เจอ ความเสี่ยงนะครับที่มีความเข้มข้นของไอเชื้อเพลิงจำนวนมากนะครับหรือและสามารถลุกจุดติดได้ตลอดเวลานะครับหากเวลาที่เราใช้ไฟฉายนะครับแล้วไฟฉายเกิด ร้อนหรือเกิดมีการ spark ขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดการจุดติดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไฟฉายที่ผ่านมาตรฐานของ IECex เนี่ยนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าไม่เป็นตัวจุดระเบิดนะครับเมื่อเกิดการ เข้าไปในพื้นที่ที่มีไอเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากนะครับ ไฟฉาย Pelican นะครับ body ของไฟฉายเนี่ยจะเป็น พลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะครับซึ่งไม่ลามไฟนะครับ แล้วก็ ในตัวไฟฉายของ Pelican นะครับรุ่นที่เป็น IECex ทุกรุ่นเนี่ยครับก็จะมีวาล์วระบายแรงดันนะครับวาล์วระบายแรงดันมีไว้ทำอะไรนะครับ เมื่อเวลาที่เราใช้ไฟฉายนะครับมันจะเกิดความร้อนไม่ว่าจะเป็นจากหลอดนะครับหรือกระแสไฟของถ่านที่ถูกวิ่งอยู่อย่างตลอดเวลานะครับ ก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับ และวาล์วระบายตัวนี้นะครับก็จะระบายไอแรงดันตัวนี้ออกมาด้านนอกนะครับทำให้ไม่เป็นการสะสมความร้อนจนเกินไปนะครับจนเกิดการจุดติดขึ้นมานะครับ ต่อมาตัววาล์วตัวนี้นะครับยอมให้อากาศจากด้านในไหลออกนะครับแต่ว่าไม่ให้อากาศจากด้านนอกหรือว่าของเหลวนะครับไหลกลับเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า ไฟฉายของ Pelican นั้นนะครับสามารถกันน้ำได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่า ขีดความสามารถของเขานะครับสามารถกันได้มากน้อยแค่ไหน เรามาดูสเปคของเจ้าไฟฉาย Pelican รุ่น 2765 นี้กันก่อนครับ ไฟฉายรุ่น 2765 นี้นะครับมีโหมดในการใช้งานอยู่ทั้งหมด 5 โหมดนะครับ โดยโหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมด High นะครับ ความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยก็คือ 155 ลูเมนนะครับ ระยะเวลาก็คือประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด Medium นะครับ ในโหมด Medium นี้จะพิเศษจากโหมด High ตรงที่ว่าในโหมด High จะติดแค่หลอดตรงกลางหลอดเดียวนะครับแต่ในโหมด Medium จะติดทั้งหมด 3 หลอดนะครับ Medium เนี่ยตัวนี้ตัวกลางเนี่ยครับแล้วก็ตัวข้างเนี่ยสามารถวัดความ ความสว่างได้อยู่ที่ 135 ลูเมน นะครับก็จะเป็นโหมด low นะครับติด3หลอดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าความสว่างจะลดลงมานะครับนะ แล้วก็โหมด downcast นะครับ downcast คราวนี้จะติดอยู่แค่2หลอดนะครับโดย ไฟ main นะครับไฟหลอดกลางเนี่ยจะดับลงนะครับแล้วก็ติดเฉพาะหลอดข้างครับตัวนี้จะเหลืออยู่ที่35ลูเมนนะครับ นะแล้วก็โหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดกระพริบนะครับนะโหมดกระพริบนะครับ โดยวิธีการเปิดโหมดต่างๆนะครับก็จะใช้วิธีการกดบริเวณสวิตช์ด้านบนนะครับกดครั้งที่1นะครับเป็นโหมดที่1อยากได้โหมดที่3ก็กดติดต่อกัน3ครั้งนะครับก็จะเป็นโหมดที่3นะครับ อยากได้โหมดที่5นะครับเราก็จะกดติดต่อกัน5ครั้งนะครับอย่างเช่นนี้ผมอยากได้โหมดที่1ก่อนนะครับผมก็กด1ครั้ง แบบนี้นะครับ กดอีก1ครั้งก็ปิดนะครับ จากนั้นผมอยากได้โหมดที่5ผมจะกดติดต่อกัน5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5นะครับจะเห็นได้ว่ามันกระพริบอยู่นะครับนะ กดอีก1ครั้งก็จะเป็นปิดนะครับ ไฟฉาย Pelican รุ่น 2765 จะใช้ถ่าน alkaline ขนาด 3A นะครับจำนวน 3 ก้อนซึ่งมีมาให้ภายในแพ็คเลยนะครับ มีสายรัดมาให้เลยทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับจะเป็นแบบแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นยางยืดนะครับ มีการเขียนว่า Pelican ด้านข้างชัดเจนนะครับนะ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นสายยางนะครับเป็นสายยางที่มีความแข็งนะครับเอาไว้ใช้สำหรับการติดหมวกดับเพลิงนะครับหรือว่า จุดยึดที่มันต้องการความแข็งแรงสูงๆนะครับนะเราก็จะใช้สายแบบนั้นนะครับ ตัวยึดตัวที่3นะครับที่เขาให้มาจะเป็นเพจนะครับเพจนี้มีไว้สำหรับหมวกบางรุ่นนะครับที่ไม่มีตัวล็อกสายนะครับเวลาที่เราเอาสายเข้าไปเกี่ยวกับหมวกนะครับถ้าไม่มีตัวล็อกนะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับสายจะหลุดขึ้นนะครับทำให้ไฟฉายนั้นหลุดออกจากศีรษะของเราได้นะครับเขาก็จะมีเพจนะครับ ติดกาวสองหน้าไว้นะครับเอาไปเพจไปแปะนะครับแล้วก็เอาไฟฉายเข้าไปติดนะครับเราสามารถถอดออกถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลานะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้นะครับนะ ต่อมานะครับเราไปดูการทดสอบนะครับไฟฉายในความมืดกันนะครับว่า เป็นยังไงมีลำแสงแบบไหนนะครับแล้วก็มี ความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับนะ โดยห้องที่เราใช้งานนะครับก็จะเป็นห้องขนาดความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ12เมตรนะครับ ความจากลึกเนี่ยจากตัวผมไปจนถึงผนังอีกด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15เมตรนะครับซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณข้างละ6 ถึง 7เมตรนะครับต่อข้างหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าเป็นห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ผมได้ลองทำการเปิดนะครับในโหมดต่างๆให้ได้ชมกันนะครับเราลองไปดูกันนะครับว่าเป็นแต่ละโหมดนะครับมีความสว่างมากน้อยแค่ไหนครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมา ให้ดูนะครับว่าเวลาที่ผมเอาออกไปปฏิบัติงานจริงเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะโดยอันแรกนะครับผมได้ไปทำการตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้รับแจ้งว่ามีแก๊สรั่วไหลภายในห้องครัวนะครับห้องครัวนี่มีขนาด2 คูณ 2 เมตรนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับความสูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ เมื่อเราไปถึงเนี่ยก็ยังคงมีแก๊สรั่วไหลอยู่นะครับ วิธีการของผมคือผมจะเปิดไฟฉายตั้งแต่พื้นที่ safe zone นะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ เมื่อเข้าไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ ปฏิบัติหน้าที่ปิดวาล์วแก๊สให้มันเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าภายในมันยังมีไอของเชื้อเพลิงอยู่นะครับ เมื่อเรายืนยันแล้วว่ามัน เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็ออกมาเอาตัวเองออกมาในพื้นที่ปลอดภัยนะครับนะก็มั่นใจได้ว่าไฟฉาย Pelican เนี่ยสามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่มันมีไอระเหยของเชื้อเพลิงได้นะครับนะ ในเคสที่2นะครับผมได้เข้าไปทำงาน ทำการดับเพลิงครับเป็นเพิงพักที่อยู่ภายใต้ สะพานนะครับ จากพื้นถึงเพดานของสะพานเนี่ยจะอยู่ จากพื้นถึงท้องของสะพานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งไม่ได้สูงมากนะครับ ลักษณะเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ มันจึงมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับมีทั้งเปลวไฟมีทั้งกลุ่มควันที่กดต่ำลงมาครับ เบื้องต้นเราก็ใช้ไฟฉาย Pelican 2765 นี่ครับติดไว้ที่หมวกนะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับเห็นได้ว่า area ของการมองเห็นนะครับ จะเป็นมุมกว้างมากนะครับ จุด spot ของตัวไฟฉายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็มีความเข้มตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยสูงพอสมควรนะครับ แต่ผมต้องการเจาะนะครับ เจาะไปในจุดต่างๆ ผมก็เลยใช้ไฟฉายรุ่น 3715 นะครับ เป็นตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปในจุดที่เราต้องการที่จะโฟกัสนะครับเราก็จะมองไปตรงนั้นนะครับนะก็เป็นการทำงานร่วมกันของไฟฉายทั้งสองรุ่นนะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับ ถ้าผมจะต้องเอามือนึงจับไฟฉายรุ่น 2765 และอีกมือนึงจับ 3715 เนี่ย ผมจะไม่มีมือที่จะใช้ช่วยในการลากสายนะครับ หรือว่าประคองสายให้กับหัวฉีดที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ 2765 นะครับ ติดไว้บริเวณที่หมวกนะครับทำให้มือทั้งสองข้างเนี่ยผมมีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่มากยิ่งขึ้นนะครับนะก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงานที่เลือกใช้ไฟฉายในซีรีส์ 27 นี้นะครับ
กิจกรรมดีๆ จากทางบริษัท Dacontrading นะครับ ตลอดปี 2567 นี้ ทางบริษัท Dacontrading นะครับจัดกิจกรรมแจกเสื้อพร้อมส่วนลดพิเศษ ให้กับท่านที่ถ่ายรูปไฟฉาย Pelican ครับ สี่ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกถ่ายรูปคู่กับไฟฉาย Pelican โพสต์ลงในสื่อโซเชียลของท่านนะครับ เปิดเป็นสาธารณะ จากนั้นใส่แฮชแท็ก Dacontrading นะครับ ลุ้นรับ เสื้อ และส่วนลดทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ1รางวัล อย่าลืมส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ ร่วมสนุกกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ